โอเคอ่ะสกายเมื่อกี้เป็นไงกับการโชว์ฝีมือพ่อครัว
ครับ การ Powerball
Yeah เอาพี่นึกว่าโมจินะนะ
โมจิตายละ
เราซัดอะไรขนาดนั้นไง
ดูโปรไหมครับ
เออดูโปรมาก
ใช้ได้เนาะ
เอออร่อยไหม
อร่อยมากเลยอันนี้แบบพูดแบบว่าไม่อวยตัวเองนะอร่อย
อืมอืมอืมเรานี่มันมีแบบพรสวรรค์
อร่อย อร่อยแบบนึกว่าบินไปกินที่ร้านเกาหลีเองเลยนะ
ว้าวต้องเป็นเกาหลีเท่านั้นด้วยนะ
ใช่
รสชาติเป็นยังไง
รสชาติมันแบบว่าโอ้โหอร่อยลงตัว ทั้ง เค็มประมาณกำลังดีกลมกล่อม
อ่า อืม
ใช่
อันนี้เป็นรอบในกี่เดือนกี่วันกี่ปีที่ทำอาหาร
ปีนี้เป็นปีที่ได้ทำอาหารบ่อยที่สุด
อ่า
น่าจะประมาณครั้งที่สี่
ครั้งที่สี่ในปีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ ถ้าไม่รวมการต้มบะหมี่กึ่ง
อ่าอันนั้นไม่นับ <laughs> เป็นยังไงบ้างการได้ทำแบบ skill อะ
ก็ดีดีครับรู้สึกว่าแบบวันนี้เป็นการทำอาหารที่ ขั้นตอนในการเตรียมตัวแบบน้อยอะรู้สึกแบบว่าทำ ใช้ประหยัดเวลาประหยัดเวลาแล้วก็อร่อยด้วย
อืม ก็คือถ้ากลับบ้านไปเมนูนี้จะเป็นเมนูโปรดของสกายอีกแล้ว
ใช่ใช่ดูเป็นแบบว่าเมนูที่ที่เราแบบว่าปั้นๆแล้วก็ใส่ Tupperware แล้วก็เอาไปปิกนิกริมแม่น้ำฮัน
อ่า
ริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็ได้
เออเหมือนเราติดอยู่ที่แม่น้ำพันมันมีอะไรคะมันมีอะไร
อะไรนะครับ
เหมือนเราติดอยู่ที่แม่น้ำพันอยู่ที่เกาหลีมันมีอะไรอ่ะ
เราเพิ่งกลับมาจากเกาหลีไงก็เลยติด
อ่า เอาเป็นยังไงบ้างทริปที่เกาหลีเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีครับสนุก happy ครับทำงานเสร็จแล้วก็ เที่ยวปล่อยจอยครับ
อืมมันเหมือนมีเวลาให้เราได้พักผ่อนเลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เป็นไงบ้างสนุกไหมได้ทำอะไรบ้าง
ก็สนุก สนุกนะแต่ว่าได้อยู่แค่ประมาณสองสามวัน
อืม
ก็ได้ไปกินตะลุยกินครับผม
อ่ามีเมนูอะไรที่แบบโปรดบ้างไหมคะ
ถ้าเกาหลีก็ต้องปิ้งย่างแหละแต่ก็พยายามเลือก เลือกแบบว่าอันที่ติดมันน้อยๆ
อ่า
จิ้มน้ำจิ้ม ให้แบบว่าปริมาณโซเดียมมันประมาณหนึ่งแล้วก็กลับมา
อืม
ทาน ผลิตภัณฑ์จากอายิโนโมโตะครับผม
โอ้โห การกินเองกับมีคนป้อนนี่มันอร่อยต่างกันไหมคะ
การกินเองกับคนไม่เห็นมีใครเคยป้อนผมเลย
อ้าวจริงเหรอ
ใช่
มีนะเนี่ย
ไม่มี กินเอง
ภาพนั้นคือภาพประกอบเหรอ
อันไหนครับ
ภาพประกอบ
ภาพประกอบอันไหนอะ
ที่แฟนๆเขาหวีดหวายกัน
อันไหนครับกรุณาระบุมาอย่างชัดๆหน่อยครับ
รูปที่มีการป้อนเนื้อในวันฮาโลวีน
ฮาโลวีน เป็นแบบว่ากิมมิคเล็กๆน้อยๆ
เออ
เพราะเราเป็นซอมบี้ไง
อ่าแล้ว
ซอมบี้มันขยับร่างกายไม่ค่อยได้
อ่าแล้วยังไงต่อ
ก็มือมันคีบตะเกียบไม่ได้
อ๋อ
เป็นแบบว่า acting ซอมบี้
เข้าถึงบทบาท
ใช่เก่งไหม
ออสการ์ต้องเข้า
เนาะ
เออ อ่ะพูดถึงปีนี้สกายรู้สึกว่าแบบออกมาเน้นทั้งการทำงานและการกีฬาแบ่งเวลาได้อย่างลงตัวมากเลยนะ
ครับ
เราไปวิ่งเราออกกำลังกาย ใช่ไหม
ใช่ใช่แต่จริงๆมันก็ต้อง balance ทุกอย่างนะครับแบบว่าออกกำลังกายเยอะไปมันก็ ไม่ไม่ไม่ดีต่อร่างกายเราเราก็ต้องแบบออกกำลังกายให้เหมาะสมทานให้เหมาะสมแล้วก็ ทำงานให้เหมาะสมด้วย
อันนี้คือเราเป็น routine เราเลย
อาจจะไม่ไม่ได้เรียกว่าเป็น routine นะผมว่ามันเป็นแบบ อ่า ความความพร้อมของของร่างกายแล้วก็จิตใจเรามากกว่าแล้วก็แบบฟังทั้งร่างกายแล้วก็ จิตใจเราครับบางวัน เราแบบรู้สึกเหนื่อยมากอย่างเงี้ยทำงานมา สิบวันติด ไม่ได้พักเลยอย่างเงี้ยเราก็อาจจะแบบมีวัน free day ไม่ใช้หัวสมองเลยนอนดูนอนนอนดูหนังอยู่ที่บ้านเพื่อให้แบบว่าจิตใจเราได้ผ่อนคลายอย่างเงี้ยครับ
พูดถึงบางคนอาจจะเริ่มต้นการ ออกไปวิ่งแต่เช้ายากสกายมี trick อะไรที่แบบว่าทำให้เขารู้สึกว่าเอออยากลุกขึ้นไปไหมคะ
อยากลุกขึ้นไปเหรอผมว่ากินนะ
ฮะ
คือแบบหมายถึงว่าวิ่งเสร็จแล้วมันจะได้กินข้าวเช้ามันคืออะไรที่แบบว่าฟินที่สุดหลังหลังจากการวิ่ง
เออ อ่ะ ต้องคุมอาหารไหมคะพี่เขาถามว่าคุมอาหารไหมคะ
คุมอาหารไหม แล้วแต่ช่วงแล้วกันคือผมว่ามันอย่างที่บอกไปเมื่อกี้แหละมันต้องแบบว่า balance ทุกอย่างคุมอาหารมันก็ต้องคุมแต่เราก็ต้องแบบว่ามีวัน cheat day บ้างเนาะเออจะใช้ชีวิตแบบเคร่งเครียดตลอดเงี้ยมันก็ไม่ได้เนี่ยอากาศดีๆอย่างเงี้ยก็โอ้โหกินปิ้งย่างก็สบาย
อืม อ่า เออ
ฟิน
แต่ก็ต้องเลือกเนื้อที่แบบว่าแน่นๆอะไรอย่างงี้ป่ะไม่ติดมันอย่างงี้ป่ะ
อ่ะก็อาจจะมีบ้างเนาะเออเราก็ต้องค่อยมาชดใช้กรรมออกกำลังกายกินของดีๆที่หลัง
อ่า สำหรับสกายการออกกำลังกายคือการได้ตื่นขึ้นมาวิ่งแล้วก็กินอาหารที่อร่อย
ใช่ครับหมายถึงว่าเป้าหมายนะหมายถึงจุดจุดหมายปลายทาง
อ่าโอเคเขาบอกว่าฟิตหุ่นเพื่อเตรียมทำซีรีส์หรือเปล่า
ซีรีส์ จริงๆเดี๋ยวถ้าถ้าจบเรื่องอูไปก็อาจอาจจะต้องมีครับเดี๋ยวต้องคุยเรื่อง character กับทางผู้กำกับก่อน
อืม
<laughs> ชอบมีการกระซิบ <laughs> กระซิบผ่านบอกต่อ
อ่ะเพิ่งเพิ่งเปิดตัวไปใน line up ของที่
อ่า
จี เอ็มเอ็ม เนาะแบบเราอ่ะมีแต่เรื่องที่แบบว่าเกี่ยวกับเรื่องบูบูอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นยังไงบ้างทำไมถึงแบบมันออกมาเป็นแบบว่าสัญลักษณ์ไหมว่าเราต้องไปในแนว
ต่อยตีครับ
เจ้าพ่อนักบู
นี้ เจ้าพ่อนักบู
อ่า
นั่นสิอยากรู้เหมือนกันเนาะแบบหน้าตาเราดูเป็นคนกร้านโลก
เออ
กร้านโลกไหม
ไม่คนดูแข็งแรงไง
อ๋อดูแข็งแรง
แข็งแรง
คืองงมากเลยสมัยแบบว่า เรียนมัธยมนี่คือถือว่าเป็นเด็กเด็กที่ค่อนข้างตั้งใจเรียนมากเลยนะแทบจะแบบไม่ไม่มีเรื่องชกต่อยเลยแต่ว่าพอได้มาเล่นซีรีส์คือ หลังจาก High School Frenemy แล้วต้องต่อยอย่างเดียวเลย
เออ
ครูในเลิฟยังต้องต่อยเลย
เออ ถือว่าเป็นทางของเราเลยปะพอพอมาแบบหลายๆเรื่องแล้วรู้สึกว่ามันใช่ไหม
จริงๆมันก็ ก็ได้ครับผมว่ามันก็เป็นศาสตร์หนึ่งที่มันสนุกดีครับแบบว่าการเป็น แอคชั่นใน acting อีกทีหนึ่งมันก็สนุกดีแต่ก็อาจจะต้องเปลี่ยนเปลี่ยนช่องไปเรื่อยๆแหละ
อ่ะ เอ้า เมื่อกี้ช็อตเสียงรถมาแล้วช็อต
โอเคเอาพูดถึงเมื่อเอ่อ pilot ตัวเอ่อที่เล่นกับนานี้อือฮะแบบกระแส feedback ดีมากอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนเรา เคยบอกว่าเราอยากเล่น comedy กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเออพอเห็นมัน feedback อย่างเงี้ยรู้สึกยังไงบ้าง
โหจริงๆ ถ้าเรื่องอ่ะ Arrest and Action ใช่ไหมครับจริงๆโอ้โหถ้าเท้าความเลยเนี่ย ตั้งแต่ตอนช่วง จบ High School Frenemy ใหม่ๆเนี่ย เคยมีคุยกับนานี้ว่าโอ้โห High School Frenemy บทมันเครียดมากเลยอยากเล่น comedy บ้าง ก็เลยคุยคุยกันแล้วนานี้บอก เออเนี่ย จริงๆ เคยแบบไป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 ดูหนังเรื่องหนึ่งมาแล้วก็แบบว่าเป็น feel แบบว่า เป็นคู่หูตำรวจแล้วเขาบอกว่าอยากอยากเล่นอย่างนี้กับกับผมก็เลยบอกว่า เออลองไปเสนอไปเสนอดูไหมแล้วตอนนั้นนานี้เขาออกกอง มูเตเลิฟ
อ่า
เอ่อพระบิดา ใช่นานี้เลยเล่าให้พี่โดมฟังแล้วพี่โดมชอบก็เลยเอาไปพัฒนาเป็นบท
อืม
แล้วไปเสนอพิธาแล้วพิธาก็ก็ก็ชอบก็เลยผ่านแล้วก็ได้มาทำเป็น pilot แต่ว่านี่คือแค่ pilot แล้วนะยังไม่ได้ มีการลง detail แบบว่าเป็น episode หนึ่ง episode สอง
โอ้นี่แสดงว่าสกายกับนานี้คือสารตั้งต้นของเรื่องนี้เลยป่ะ
ใช่ไหมเหมือนแบบไอเดียมาจากเราทั้งสองคนเลย
โอ้ก็เริ่มเริ่มจากความที่เราอยากเล่น comedy แหละครับแล้วก็รู้สึก comedy มันก็อาจจะแบบธรรมดาไปการมีแบบว่าบทบาทอาชีพมา ประคับประคองให้มันแบบว่าภาพมันชัดขึ้นมันก็เป็นตำรวจเงี้ยก็ผมว่าดูดูน่าสนใจ
อย่างนี้เราจะแบบ push character เข้าไปให้แบบว่าผู้กำกับดูไหมว่าเอ้ยเป็นแนวทางไหนดีหรือแบบเราอยากมาแบบไหน
จริงๆก็เดี๋ยวผมว่าน่าน่าจะแบบไปลอง work work กันเพราะว่าพี่พี่โดมเขาก็ค่อนข้างเปิดรับความคิดเห็นอยู่แล้วเราก็เดี๋ยวลองไป input กันดูครับ
อีกเรื่องหนึ่งเมื่อกี้อูอูมีของอูอ่ะตอนนี้เป็นไงบ้างความคืบหน้า
โอ้ ครับ โอ้ไปแล้วสี่คิวครับ
อ้าว
เยอะไหมครับ
เยอะมากครับ
เยอะ
ครับก็เดี๋ยวก็ถ่ายถึงธันวาเลยแหละครับปีนี้แล้วก็เดี๋ยวปีหน้าคิดว่า ช่วงมีนาคิดคิดว่าไม่เกินมีนาก็น่าจะปิดกล้องได้ครับ
อืมอันนี้พอจะบอกได้ไหมว่ามันจะเป็น feel ไหนแบบที่ spoil ได้นะ
feel เอาเป็นชองเนาะ
อืมเอาเป็นช่อง
ชองน่าจะเป็นเอ่อเรียกว่า
แอคชั่นนะ
แอคชั่นดราม่า แฟนตาซี
แฟนตาซีใช่ไหม
มาหมดเลยนะ
ครับ
อันนี้ก็ถือเป็นรสชาติใหม่ๆปะสำหรับสกาย
ผมว่าใหม่นะใหม่สำหรับ สำหรับค่าย จี เอ็ม เอ็ม ที วี เลยผมว่า เท่าที่เห็นมา จี เอ็ม เอ็ม ที วี น่าจะยังไม่ไม่มี แนวนี้
เออแล้วแล้วพอแบบถ่ายไปสี่คิวอะไรอย่างเงี้ยมันมันเรารู้สึกว่าเราแบบเล่นไปแล้วแบบโอเคแบบสนุกไหมอะไรเงี้ยกับบทบาท
อ๋อครับก็ สนุกนะมันก็เป็นเอ่อบทบาทใหม่ที่เรายังไม่ ไม่เคยได้เล่น character แบบนี้แต่ก็ พอเป็นคิวแรกๆเนี่ยมันก็ยังยังมีแบบช่วงที่แบบว่าต้องจูนจูน character จูนในเรื่องของการทำงานอย่างเงี้ยครับก็ค่อยๆแบบปรับปรับกันไป
อ่ะพี่ขอย้อนถามสักหน่อยเมื่อวานกับกิจกรรมพอดีมันมีไวรัลที่บอกว่าเรากับโฟร์ทแบบไขว้กันตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วแฟนคลับชอบบอกว่ามีแค่พี่สกายที่แบบว่ารับมือกับโฟร์ทได้เออเรารู้สึกยังไงบ้าง
รับมือกับโค้ชได้
โอ้ยก็ไม่ขนาดนั้นนะโฟร์จริงๆน้องน้องเป็นเป็นเด็กน่ารักอ่ะเออเป็นเป็นเด็กวัยรุ่นอ่ะคือเป็นวัยรุ่นที่แบบว่าวัยรุ่นสมวัยมากเลยอ่ะเออแบบว่า energy คือ ยอมเลยเป็นแบบว่าคนที่พลังไม่เคยหมดเลย ตอนไป outing ไปอะไรนี่คือโอ้โหแบตเหมือนแบบมีสามพันเปอร์เซ็นต์
เออ
ไม่เคยหยุดแต่ว่าน้องน้องน่ารักครับก็ทำงานด้วยแล้วแบบว่า happy มี energy แล้วก็กระตือรือร้นตลอดเวลา
ก็คือเหมือนเราสองคนที่มี energy แบบว่า sync กันอะไรอย่างงี้ป่ะ
เออผมว่าน้องน้องเป็นคนแบบว่าหัวไวนะแบบเป็นคนแบบว่าทันทันคนอย่างเงี้ยเออก็ สนุกดีอ่ะเออเหมือนแบบว่าผมก็จะคุยกับโฟร์แบบเจมีไนน์ก็จะแบบมีความแบบ อึดอึดกับนานี้อย่างเงี้ยเออมันก็จะดูแบบว่า
เออ
energy แบบว่าจับคู่ไปด้วยกันได้
เอาในปีนี้ใกล้ใกล้สิ้นปีแล้วอยากให้สกาย recap บ้างว่าที่ผ่านมาแบบมีเรื่องอะไรที่แบบว่าสนุกสนุกในชีวิตบ้างที่แบบ
เรื่องสนุก
เออ
ปีนี้เหรอครับปีนี้ โหปีนี้ได้ได้ไป fan meet หลายประเทศเลยครับ น่าจะสิบประมาณสิบประเทศได้คิดว่านะยังไม่ได้นับที ใช่ก็ได้แบบว่าไปเจอแฟนๆแบบทั่วทั่วโลกเลยทั่วเอเชีย ครับก็ดีใจที่ปีนี้ได้ทำงานเยอะขึ้น
อ่า
แล้วเป็นปีที่แบบว่ารับงานเยอะที่สุดในชีวิตด้วยครับ ครับ ไม่อินดี้แล้วครับรับงานครับ
เอออ่ะแล้วในปีหน้าอยากจะทำอะไรหรืออยากจะให้แบบมีชีวิตแบบไหน
ปีหน้าเหรอครับปีหน้า ขอให้ ได้ ใช้ชีวิตอย่างที่อยากใช้แล้วกันครับ
เอออยากไงขอขยายความชีวิตที่อยากใช้
จริงๆก็คล้ายๆกับปีนี้แหละมันก็แบบว่าได้ทั้งทำงานด้วยได้ แบ่งเวลาไปเที่ยวกับเอ่อหลายๆคนในชีวิตด้วยแล้วก็ได้ ออกกำลังกายได้ ทำกิจกรรมอะไรหลายๆอย่างที่เราแบบอยากทำในชีวิตอะ
ยังมีหลายอย่างที่แบบว่าอยากทำยังไม่อยากเกษียณใกล้ๆใช่ไหม
ใกล้ๆอ๋อยังไม่สามสิบเลยเกษียณแล้วเหรอ
ยังไม่อยากเกษียณเร็วๆนี้ใช่ปะ เออว่าคุณเมทวินเขาตั้งไว้ที่สามสิบห้าไง
อ๋อสามห้า เดี๋ยวขอดูบัญชีในธนาคารก่อนนะครับ
โอเค โอเคค่
<laughs>
ครับผ
ะขอบคุณ
ม
ขอบคุณครับ
สกายขอกล้องนี้ลูกนี่นะหนึ่งสองสาม นะ
เงินในบัญชีใช้ได้ใช้หรือเปล่า
สกายรู้ก่อน
เงินในบัญชีได้ใช้หรือยัง
ไม่ได้ใช้บัญชีไม่มี
อุ้ย
กับคุณวงรวี
อุ้ยปีนี้เจอกันบ่อยเหรอ
ไม่บ่อยบ่อยเหรอ
บ่อย คุณออกงานบ่อย แจนได้ยังอ่ะ ต้องเคลื่อนที่หน่อยเนี่ย วันนี้ชัตเตอร์ช้า มือถือจะพัง โอเคไงออมยังไม่ได้ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว น้องหันมาตอนเป๊ะ อ๋อ คุณต้อง
กายขอกล้องนี้ด้วยครับ
ยังต้องต้องพี่ออมหน่อย
กายกล้องนี้ครับ กล้องนี้กล้องนี้หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
ขอบคุณครับนะครับ
เจอหน้าทุกวันเหมือนคนในครอบครัว
ก็นี่เราเจอสามวันสามวันมั้งหรือสี่
เสร็จแล้วเนาะ
ข้างหลังเขาขอติดโบได้ไหม
ติดโบ เฮ้ยแจ๊ค ติดโบเลย ตอนนี้อยากไปด้วย โอ้ เสียง โอเค
ไวมากแล้วบอกว่าจะมาของงาน
เ
เรียบร้อยเรียบร้อยนะคะ
บ๊ายบาย
บายขอบคุณครับ
ปี ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย